เฮ้ย อันนี้นี่น้องสานี่ไลฟ์สดลงไลฟ์แล้วเหรอ
ลงไลฟ์แล้วค่ะพี่ที
ทำไมอ่ะ
พูดอยู่สองชั่วโมงขายได้สามร้อย
โอ้ยจริงอ่ะ
จริง
ได้สามร้อยเองเหรอ
ใช่แต่เมื่อวานก็ขายได้อยู่นะพี่ทีสามสี่องค์แต่วันนี้ขายได้สามร้อย
จริงเหรอ อ๋อ โอ้โห น่าสงสารจังเลยเนี่ย
อืมไม่แน่ไม่นอนค่ะพี่แต่เราก็ขยัน
อ่ะเดี๋ยวพี่ช่วยอุดหนุนแล้วกัน มีองค์ไหนบ้างเนี่ยถ้าปิดตามหาโชคเท่าไหร่
นี่เลย หนูปลดไว้หมื่นแปดค่ะ
หมื่นแปด
ค่ะ
โอ้โห
พี่ทีลองดูก่อนส
พี่จะรอดไหมเนี่ยิ หมื่นแปดมีหน้าล่ะขายไม่ได้
เปล่า พารากันคนกันเอง
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทได้ไหม
อืมพี่ทีค่ะหนูขออีกนิดได้ไหม
อุ้ยได้แล้วนะ
ไลฟ์เมื่อกี้แค่สามร้อยสองชั่วโมงคอแห้งหมดแล้วค่ะ
ใจอ่อนเลยเนี่ย
ค่ะ
เอาได้เท่าไหร่เต็มที่อ่ะ
เต็มที่หนูขอหมื่นหกละกันค่ะ
โอ้ ถ้าไม่ใช่น้องสานี่พี่ไม่ซื้อนะเนี่ย
ถ้าไม่ถ้าหนูไม่ได้ขายได้สามร้อยนี่หนูแบ่งให้พี่ทีแล้ว
อ่ะโอเคห
โอเค
นึ่งหมื่นหกพันบาท
ค่ะ
อ่ะใส่ถุงให้พี่หน่อย
ได้ค่ะ
อ่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่โอนนะ
ได้ค่ะพี่ที ขอบคุณค่ะ